เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกค่างานศพเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงได้ไหมนะครับ ถ้าเราในลักษณะของนะครับเราเนี่ยเลี่ยงได้ไหมคำตอบคือมันเลี่ยงไม่ได้ นะครับมันเลี่ยงไม่ได้เลยนะยกเว้นว่า เราจะ ถ้าเราเป็นในฐานะลูก เรารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ต้องทำ ปล่อยเน่าไปเลยเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับหนึ่งเลยคุณจะโดนอคตินะครับถ้าคุณยังอยู่แถวๆนั้นนะชาวบ้านก็จะอคติคุณเฮ้ยคุณนี่ไม่กตัญญูนะครับเพราะฉะนั้นการจัดพิธีหรือจัดงานศพนะครับมันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับมันเป็นการแสดงออกถึงความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับ พูดถึงลูกก็คือการทำงานศพพ่อแม่ให้สมกับที่เป็นพ่อแม่เรานะครับตามส่วนใหญ่ก็จะตามแรงเนาะนะฮะบางคนก็ทำเกินกว่าแรงด้วยซ้ำนะ บางคนก็ถ้าไม่มีแรงหมายถึงว่าไม่มีแรงทรัพย์นะครับแต่ก็ต้องทำเพราะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู นะ โอเคไหมฮะ งานครั้งนี้อย่าลืมนะครับหนึ่งคนก็คือหนึ่งครั้งในชีวิตไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะฟื้นขึ้นมาเผาแล้วฟื้นขึ้นมานะครับอาจจะมีหน้าตายแล้วฟื้นนะครับแต่ลืมว่าสุดท้ายแล้วการจัดงานแบบเต็มรูปแบบเนี่ยหนึ่งคนนะครับหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ คือมันเป็นหนึ่งครั้งของคนที่คุณรักแล้วก็เป็นหนึ่งครั้งของตัวคุณเอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงนะครับ และสำคัญเลยคือครับวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันรวมญาติ ถูกไหมครับญาติพี่น้องคุณถ้ายังรักใคร่กันอยู่ก็จะมาร่วมงาน นะครับมาร่วมงานแล้วก็มาช่วยงานบ้างนะครับแต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายก็คือลูก ใช่ไหมครับลูกของเรา ไม่สามารถนะครับทำเหมือนโบราณได้นี่ผมพยายามพูดตลอดเนาะก็คือโบราณเนี่ยมันฝังเลยครับมันไม่ต้องจัดพิธีอะไรที่ บางทีนะโบราณอาจจะยังมีการจัดงานอยู่นะครับในลักษณะของคนที่มี เงินหน่อยอันนี้เขาจะจัดงานนะครับแต่ว่าถามว่าคนที่เป็นแบบแต่ก่อนย้อนไปแต่ก่อนในการลักษณะของงานศพนะครับก็จะมีการนี่ดีนะสุดท้ายก็จะมีการช่วยกันนะครับในแต่ก่อนเป็นการช่วยกันมันไม่ต้องจ้างใครเยอะบางทีเป็นคนนึงตายเนี่ยนะครับหมู่บ้านก็มาช่วยกันแต่ก็อาจจะมีเรื่องของข้าวปลาอาหารที่ต้อง เจ้าภาพก็ต้องเลี้ยงอยู่นะฮะเลี้ยงคนมาช่วยแล้วก็เลี้ยงคนที่มาดูนะครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเราไม่สามารถทำเหมือนแต่ก่อนได้นะครับทุกอย่างเป็นเงินหมด โลงเป็นเงินนะครับจ้างต้องเป็นเงินหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งสัปเหร่อเนี่ยเราก็ต้องให้พระก็ต้องใส่ซองสัปเหร่อก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเตาเผานี่ก็ไม่ใช่ว่าจอนฟอนขึ้นเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้โอเคปะ มันเป็นไม่ใช่เป็นไปไม่ได้มันเป็นได้ยากครับดังนั้นนะฮะเราก็ในฐานะลูกเราก็แสดงความกตัญญูนะครับแล้วในฐานะพ่อแม่คุณควรเป็นคนวางแผนในเรื่องของการเตรียมเงินไว้หรือไม่เพราะสุดท้ายแล้วมันมีคำถามคำถามหนึ่งครับว่าอ้าวแล้วถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันจะมีค่างานค่าจัดพิธีในอนาคตเกิดขึ้นนะครับที่เป็นงานศพหรือว่าเป็นพิธีทางศาสนา ในครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยนะฮะ แล้วใครต้องทำประกันผู้สูงอายุ หนึ่งเลย ครับคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับหรือเป็นลูก หรือเป็นผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับ สองคำตอบนี้นะครับ เราลองดูซิว่าใครกันแน่ที่ควรทำประกันผู้สูงอายุ นะครับกดหนึ่งนะครับวัยรุ่นนะครับกดสองคนแก่นะครับเอาง่ายๆเลยอ่ะลองซินะครับยังอยู่กันหรือเปล่าเอ่ยนะฮะ คิดว่าคนสูงอายุหรือว่าคนที่ไม่สูงอายุครับควรทำ เดี๋ยวผมเปิดแชทไว้เนี่ย โอเค มาแล้วนะ อ่ะ โอเค นะไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นลองคิดตอบในใจก็ได้ครับคราวนี้ไม่ได้พิมพ์ตอบเนาะ เรามีสองเหตุผลให้คุณเลือกครับหนึ่งเลยนะฮะ มันมี3สถานการณ์ให้คุณเลือกนะครับหนึ่งถ้าคุณเป็นลูกแล้วพ่อแม่เริ่มจะเข้าสู่ผู้สูงอายุที่จะ40กว่า50คุณอาจจะ40กว่าคุณจะอายุ20แล้วก็สู่วัยทำงานนะครับ คุณก็ควรทำประกันให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะอะไรครับหนึ่งท่านอายุไม่เยอะ เบี้ยท่านจะน้อยถูกไหม เราอาจจะสามารถที่จะส่งในกลุ่มนั้นได้นะครับทำเป็นตลอดชีพไว้นะครับหรืออย่างน้อยก็อาจที่ตลอดชีพไม่ไหวก็เริ่มต้นเป็นเรื่องของชั่วระยะเวลาก็ได้นะครับเพราะถ้าตลอดชีพบางทีเบี้ยมันอาจจะหลักหมื่นเราไม่ไหวงั้นก็ปรับมาเป็นชั่วระยะเวลาสัก10ปีเบี้ยก็อยู่หลักพันนะครับหลักพัน 2,000 3,000 4,000 ก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่จะไหวคุณก็ไหวได้เพราะตกเฉลี่ยเดือนละ400แต่ความคุ้มครองอาจจะเป็น 500,000 600,000 นะก็ยังดีกว่าไม่มีถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยก็เอ้ยเงินตัวเนี้ยก็เอาไปเยียวยาหรือไปช่วยได้นะครับ โอเคไหมนี่คือ step ที่1นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพ่อแม่คุณเนี่ยแก่ตัวไปเรื่อยๆนั่นหมายว่าท่านไม่มีรายได้มาจ่ายถูกปะไม่มีรายได้มาจ่ายอย่างแน่นอนนะครับโอเคไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีรายได้มาจ่ายนะครับก็ ถ้าให้ท่านทำเองก็อาจจะไม่ไหวถูกไหมอาจจะไม่ไหวเราอ่ะคนทำงานเราหาเงินได้และจะหาเงินได้เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราไม่สร้างค่าใช้จ่ายที่มันเกินตัวรายได้เราจะเพิ่มขึ้นไปในอนาคตมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ทำซะนะครับเบี้ยก็จะเราก็ทำให้ท่านซะหนึ่งเราทำตอนที่เราเริ่มทำงานเบี้ยของท่านก็จะถูกนะครับแล้วก็ทุนคุณจะได้ก็จะสูงไปด้วยโอเคไหมครับอันนี้แบบที่หนึ่งนะครับแบบที่สองสำหรับคนที่สูงอายุแล้วควรทำประกันเพราะอะไรครับคุณดูจากรูปการแล้วครับลูกไม่สามารถที่จะส่งประกันได้ อย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอน โอเคไหมถ้าลูกคุณหนุ่มบอกเฮ้ยภาระก็เยอะไม่มีหรอกถ้าให้ทำก็คงไม่ทำแต่ถ้าเราไป ลูกก็รักเรานะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเงินที่จะเก็บมาเพื่อทำตรงนี้แต่สุดท้ายคิดว่าเขาก็คงจะรักเราเขาก็คงจะแสดงออกในความรักของเราคือการจัดงานให้เรา นะครับเรารู้เลยว่าอย่างน้อยลูกอาจจะไม่มีเงินมาให้เราตอนนี้แต่ตอนงานศพก็คงต้องจัดงานให้เราแล้วประเด็นคือแล้วแบบนี้ถ้าลูกจัดงานให้เราลูกเป็นอะไรครับลูกจะเกิดการเป็นหนี้ทันที นะฮะเป็นหนี้ทันทีเพราะอะไรครับเพราะต้องกู้ยืมมาถูกไหม เพราะเราเห็นหลายๆรายการที่เป็นรายการแนวแบบให้คนมาทำนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเคยดูตัวไมหมดหนี้เนี่ยนะครับ เขาสัมภาษณ์กันแล้วมีอยู่เคสหนึ่งถ้าผม จำได้นะครับผมจะได้บอกว่าเป็นเด็กแล้วก็อยู่กับยายนะครับพ่อแม่เสียแล้วเด็กยายเนี่ยก็เลยไปยืมเงินมาจัดงานศพซึ่งบ้านนี่จนมากนะครับแต่ต้องยืมมาจัดงานศพงานศพก็ไม่ได้จัดใหญ่นะครับแค่ซื้อโลงแค่ซื้อนั่นซื้อนี่นะครับตอนนี้ตอนจัดงานศพก็ มีหนี้ประมาณ 50,000 นี่คือจัดแบบคนจนนะครับอย่าลืมนะเห็นไหมฮะ เขายังต้องทำอ่ะต้องยืมเงินมาทำเลยยังต้องทำถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีเงินเก็บ นะครับจะมีเงินเก็บเฮ้ยเราทำไว้นะครับทำแบบที่มันใช้เบี้ยไม่ก็ได้ยิ่งคุณตอนนี้ถ้าเราคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าเริ่มอายุเลข4ผมอยากแนะนำให้คุณคุยเรื่องการวางแผนของการเป็นผู้สูงอายุเลยนะครับถ้าลูกคุณไม่ซื้อคุณก็ต้องซื้อเพราะ พ่อแม่หลายๆคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยงานการทำประกันตัวเนี้ยสุดท้ายเราไม่ได้ถูกไหมเราไม่ได้ใช้คนได้ใช้คือลูกลูกควรส่งไหมควรส่งครับถ้าเขาสามารถที่จะส่งได้เขาควรเป็นคนส่ง ถูกไหม แต่วันนี้ถ้าเราดูแล้วเขาไปไม่ได้เรามีพอจะเริ่มต้นเท่าไหร่ เราเริ่มต้นดีกว่านะครับอย่างน้อยคือถ้าเราจากไปไม่เป็นภาระเผลอๆเหลือเงินไว้เขาตั้งตัวด้วยนะครับและรวมถึงคนที่สุดท้ายเลยนะครับคือคนที่จะเป็นคนผู้สูงอายุในอนาคตคือตัวเราเองนี่แหละเราก็ต้องวางแผนใช่ไหมครับอย่างผมอายุ32แล้วก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าเฮ้ย เราจะเก็บอะไรลูกเราจะเก็บเราจะสำรองค่าใช้จ่ายไว้ให้ลูกเท่าไหร่ ถูกไหม หรือไว้ให้ครอบครัวเราเท่าไหร่นะครับเราไม่สามารถจะบอกได้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะหายใจนะครับไม่สามารถบอกได้ชัวร์ๆนะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหยุดหายใจได้เกือบทุกวินาทีบางคนไม่อายุน้อยๆอยู่ดีๆไปเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนคือว่าเราก็วางชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราจากไปจริงๆนะครับเราจากไปจริงๆเราควรมีเงินก้อนประมาณเท่าไหร่นะฮะอย่างน้อยคุณวางแผนแบบหลายปีไม่ได้เริ่มต้นวางแผนระยะสั้นก่อนเอาที่เราไหวก่อนแต่อยากให้วางแผนครับจะเป็นหลักแสนสองแสนก็ตามอย่างน้อยสิ่งแรกที่คุณต้องวางแผนคือวางแผนให้พอค่าจัดงานศพและเกินค่าจัดงานศพมานิดหนึ่ง ถ้าคุณวางแผนเฮ้ยค่าจัดงานศพประมาณ 150,000 นะครับคุณต้องซื้อทุนไม่ต่ำกว่า 150,000และต้องซื้อเกินด้วยนะครับทุนคุณต้อง 200,000 300,000 ขึ้นไปนะครับเพื่อจะได้เหลือใช้ไว้ให้ใช้อย่างอื่นเขาอาจจะตั้งหลักไม่ได้ภายใน1ปีอย่างน้อยช่วงที่ เราจากเขาไปเขาก็ยังพอที่จะเอาตัวเนี้ยไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนประกันผู้สูงอายุไม่ใช่แค่คำตอบที่ว่าต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับหรือคนที่เป็นลูกเท่านั้น คนที่กำลังจะเป็นผู้สูงอายุในอนาคตก็ต้องวางแผนเรื่องประกันของผู้สูงอายุเพราะสุดท้ายคุณที่เป็นวัยทำงานหรือวัยรุ่น คุณก็จะเข้าสู่ผู้สูงอายุในอนาคตอยู่ดีแล้วถ้าคุณจากไปในวัยที่คุณ ทำงานได้หรือวัยที่คุณสูงอายุแล้วสุดท้ายคนที่คุณรักก็จะต้องมามีค่าใช้จ่ายนะครับที่เราพูดกันเกิดขึ้นอยู่ดี นะครับอ่ะคราวนี้ผมจะให้ดูว่าแล้วไอ้ที่เฮ้ยเริ่มทำตั้งแต่ต้นๆเนี่ยนะครับจริงหรือเปล่ามันทำให้ดูดีจริงหรือเปล่านะครับผมจะให้ดูตรงนี้แล้วกัน อ่ะคราวนี้ดูตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกว่าเกิดขึ้นคือว่าเราลองดูนะ คนสามคนนะครับคนสามคนนะ คนสามคนทำประกัน อายุต่างกันนะฮะทำประกันนะครับหรือคนคนเดียวกันก็ได้แล้วแต่จะมองนะฮะ คนนี้นะครับทำ ตอนอายุ40ปี40ปีเลือกได้เยอะเลยครับสามารถเลือกได้หลากหลายเลยนะครับเขาบอกเอาแบบที่มันไม่เสียทิ้งนะครับแล้วก็เบี้ยเนี่ยก็ได้คืนด้วยเขาเลยบอกเฮ้ยงั้นทำเป็นทรัพย์มั่นคงพิเศษ9ตัวนี้นะครับมันจะเป็น8 2489นะครับไม่ใช่90/21ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรนะครับ ทรัพย์มั่นคง2489นะครับ คราวนี้ดูนะ ชำระเบี้ย21ปี2489ใช่2489นะครับโอเคตัวนี้ขออนุญาตเดี๋ยว ปึ๊บนะครับแก้ให้ก่อนเนาะ ปั๊บนะฮะอันนี้เป็น2489นะครับ2489นะครับโอ้ยตัวเป็นตัวอะไร2489นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเป็น2489เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ ทรัพย์มั่นคงพิเศษนะครับ2489ทำไมถึงเลือกตัวนี้ขึ้นมาครับเพราะตัวนี้นะครับถ้าอายุน้อยๆหน่อยความคุ้มครองเนี่ยในตอนที่ปีที่20นะครับอาจจะไม่สูงมากนะ อาจจะไม่สูงนะครับถ้าเทียบกับการซื้อแบบ whole life หรือแบบชั่วตลอดชีพแบบอื่นๆนะครับแต่ถ้าคุณสามารถอยู่ได้เกิน24ปี นะฮะเข้าปี25ได้นะครับ ผลตอบแทนนะครับหลังจากที่เสียชีวิตเนี่ยจะสูงกว่าแบบ whole life เลยแบบตลอดชีพปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็ความคุ้มครองอาจจะไม่สูงมากแต่ก็คือคุณจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆเขาคืนเบี้ยด้วยนะเพราะถ้าไปปี24คุณได้เบี้ยคืนทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมตัวนี้สูงกว่านะครับสูงกว่า whole life ปกตินะครับผมก็เลยเลือกแผนนี้มาให้ นะฮะ โอเค เพราะจ่ายเบี้ยแค่9ปีนะครับชำระโทษทีครับคุ้มครองถึง89ปีชำระเบี้ยแค่24ปีนะครับคุณคุ้มครองนะ24ปีแรกนะครับบอกว่า24ปีแรกเลยกัน 400,000 บาท นะครับพอเข้าสู่ปีที่2มันจะคุ้มครองเป็น2เท่าเพราะอะไรครับทุนมัน 400,000 เหมือนเดิมแต่เบี้ยที่คุณจ่ายไปนี่แหละมันจะมาคืนให้ เข้าใจไหมมันจะมาคืนให้ไงมันก็จะมารวมตัวนี้นะครับเลยกลายเป็น2เท่าของทุน นะครับ หรือแล้วแต่ว่าไหนมากกว่าเนาะโอเค แล้วคราวนี้อย่าลืมแผนนี้ดีตรงที่ว่าปีที่5นะครับมันจะรับ 20% นั้นคุณทำไว้ที่ 400,000 คุณได้รับ 80,000 แล้วถ้าคุณอยู่ถึงอายุ 89 ปีนะครับจนครบสัญญารับอีก 800,000 นะครับเพราะมันได้2เท่าของทุน ครบสัญญาคุณรับ 880,000 นะเบี้ยประกันอยู่แค่ปีแล้วไหร่ครับ 18,252 บาท เนาะ ถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับรับทุนประกันขึ้นไปพร้อมเบี้ยที่ชำระมาทั้งหมดนะครับ ต่อมามาดูนี่ครับทรัพย์มั่นคงนะครับถ้าทำตอนอายุ50 ปีล่ะเกิดอะไรขึ้นครับทำตอนอายุ50 ปีนะครับก็คุ้มครอง89นะครับชำระเบี้ย24 ปีมั่นคงเป็นตัวพิเศษนะครับ ครบสัญญารวมนะครับ246นะครับ676นะฮะ โอ้โหนะฮะเบี้ยต่างกันไหมครับโอ้ต่างกันประมาณ 3,000 เลยนะครับกรณีจากไปก็เหมือนเดิมครับจะเห็นว่าความคุ้มครอง1ไปครับน้อยกว่าพออายุเพิ่มขึ้นเราไปตัดสินใจทำตอนนี้เป็นครับ เบี้ยเพิ่มขึ้นทุนลดลงเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราเริ่มทำแต่ตอนเราอายุไม่เลข4เลยนะครับยิ่งน้อยทุนคุณจะได้มากกว่านี้เบี้ยคุณก็จะน้อยกว่านี้ไปด้วยนะครับเห็นไหมฮะแค่ตัดสินใจแค่นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยตัวนี้แค่ 400,000 ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เหลือแค่เท่าไหร่ครับ 320,000 นะโอเค แต่พอนี้พอเราอายุ61 ปีแล้วนะครับจริงๆเราสามารถที่จะทำพวก whole life หรือพวกตลอดชีพตัวอื่นได้ไหมทำได้ นะครับทำได้เราสามารถทำ whole life ได้แต่ผมก็เป็นไปได้นะครับถ้ามั่นใจตัวเองเรื่องสุขภาพแนะนำทำเป็น whole life ก็ได้ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะคุ้มครองเลย เห็นไหมคือถ้าสมมติว่างานคุณผ่านอนุมัติแล้วเนี่ยบริษัทประกันคุ้มครองเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติวันนี้ถ้าคุณไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะครับหรือว่าอายุ61 ปีไปนะครับแล้วก็อาจจะไม่เคยป่วยนะแต่กลัวว่าตรวจแล้วเจอนะฮะ ผมแนะนำเป็นตัวแผน Senior นะครับจะมีของ2บริษัทที่เป็นแผน Senior ชัดๆเลยนะครับก็คือเป็น อาคเนย์แล้วก็กรุงเทพนะครับแผนของ Senior นะครับ คราวนี้ผมก็ได้เสนอเป็น Simple Senior ตัว 90/15 นะครับก็คือคุ้มครองถึงอายุ90 ปีชำระเบี้ย15 ปีนะครับทุนสามารถซื้อได้สูงสุดอยู่ที่ 200,000 นะครับแต่มีเงื่อนไขว่าในปีที่1นะครับจนจะเข้าปีที่2เราจะคุ้มครองแค่เบี้ยที่คุณจ่ายมาครับ เมื่อไหร่ก็ตามเลยปีที่2ไป1วัน ครับสิ้นปีกับตามปีที่2 1วันนะฮะ เราจะคุ้มครองตามทุนก็คือ 200,000 บาท นะครับโอเคไหมครบสัญญาเนี่ยก็ให้ 400,000 นะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อทุน 200,000 ถ้าเป็น Simple Senior เนี่ยสุดท้ายแล้วคุณได้ 400,000 นะครับแผน Simple Senior เป็นแผนที่ส่งแล้วมีระยะเวลาที่เป็นครับ จำกัดนะครับค่อนข้างจำกัดเลยนะ ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความที่มันระยะเวลาจำกัดเบี้ยมันอาจจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับตัว Senior ของกรุงเทพแต่สิ่งที่ไม่ได้คือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ที่ถ้าเกณฑ์ยังอยู่ในที่สามารถทำ Senior ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้รวมเงินคืนรวมอะไรทั้งหมดแล้วนะครับ จะไม่ติดลบ นะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมอยากสื่อแค่ว่าอายุเรายิ่งน้อยนะครับเราสามารถเลือกช่องทางได้เยอะนะครับแล้วก็ได้ทุนเยอะนะฮะเบี้ยก็ถูกนะครับแต่ถ้ายิ่งเราอายุมากช่องทางเราก็เริ่มไหมครับน้อยลงแล้วก็ทุนน้อยเบี้ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ คุณอายุ20กว่าแม่คุณอายุสัก40 50อย่างน้อยซื้อไว้นะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกกำลังทำงานแล้วคุณเป็นห่วงเขาว่าถ้าเราจากไปจะทำไงอันนี้คุณก็ควรซื้อไว้ในตอนคุณอายุหลักน้อยๆนะครับถ้าวันนี้คุณซื้อในตอนที่คุณอายุหลักมากๆแล้วนะครับ ไม่คุ้มกับเงินที่คุณจ่ายไปนะครับ อย่าลืมว่ามูลค่าเงินเฟ้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่คุณวางไว้มันจะลดมูลค่าลง ยิ่งคุณซื้อเร็วนะครับคุณก็สามารถซื้อได้สูงมูลค่าของคุณก็จะเหลือสูงเหมือนกันครับ นะ สรุปนะครับ วันนี้มันมีเหตุผลอยู่4เหตุผลหลักๆนะครับที่เราจะตอบได้ว่าใครคือคนที่ต้องทำประกันผู้สูงอายุหรือวางแผนในการเป็นผู้สูงอายุหรือวางแผนในการทำประกันผู้สูงอายุนะครับหนึ่งนะครับคุณห่วงภาระคนข้างหลังที่จะจากไปหรือไม่นะครับหลังจากที่จากไปหรือเปล่า ก็คือตัวเราเองนะครับหรือ ตัวเราเองหมายถึงว่า คนที่อยู่วัยทำงาน นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ไปนะบางทีหลายๆคนนะครับพ่อลูกก็ไปก่อนพ่อแม่ก็มีนะครับพ่อแม่ไปก่อนลูกเป็นเรื่องปกติแต่ลูกไปก่อนพ่อแม่ก็มีเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งมาถามกันเลยว่าในฐานะคุณคนทำงาน คุณห่วงหรือเปล่าถ้าคุณจากไปใครจะรับภาระที่เกิดขึ้นหรือจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นหลังจากคุณจากไปคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ยังมีเงินอยู่และยังไม่อยากให้วันที่เกิดขึ้นลูกต้องมารับผิดชอบในส่วนค่าใช้จ่ายนะครับในวันที่เราจากไปนะ คุณก็ควรทำไว้นะครับ ต่อมาคือห่วงภาระที่จะเกิดขึ้นเมื่อคนที่คุณรักจากไปนะครับนั่นหมายถึงว่าอันนี้ผมหมายถึงว่าในกรณีที่เราเป็นลูกนะครับ ถ้าสมมติพ่อแม่เราจากไปเนี่ยนะครับ แน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายที่เราพูดกันมาตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นการแสดงถึงความกตัญญู คุณก็ต้องเตรียมไว้ต้องทำไว้นะครับ ต่อมาวางแผนตอนอายุน้อยๆเบี้ยเบาๆนะฮะก็ไม่สูงนะครับความคุ้มครองคุณได้เยอะนะครับอายุน้อยเลือกแผนได้คุ้มครองได้หลากหลายนะครับถูกไหมคุณสามารถเลือกเป็น whole life ก็ได้เลือกเป็น ตลอดชีพช่วงระยะเวลาได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณอายุ61ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะโดนจำกัดเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับหรือถ้าคุณทำเป็นแผน senior ทำได้ไหมทำได้นะครับก็แถลงสุขภาพถูกไหม แถลงสุขภาพตามจริงนะครับแล้วก็รอไป2ปีนะครับต้องรอไป2ปีนะถึงจะคุ้มครองตามทุนเห็นไหมครับช่องทางเราจะเหลือเลือกน้อยๆเพราะฉะนั้นการที่คุณจะวางแผนในส่วนของประกันนะครับตัวประกันผู้สูงอายุก็เริ่มวางแผนตั้งแต่อายุที่ยังไม่เยอะนะครับแต่ถ้าคุณอายุเยอะแล้วแล้วห่วงว่าเฮ้ยถ้าเราจากไปจะเป็นภาระของลูกไหมลูกต้องมารับผิดชอบค่าพวกนี้ไหมอันเนี้ยเราก็ควรวางแผนหรือทำไว้นะครับ ปีทำไว้อย่างน้อยมีทุนสัก200,000นะครับ มันก็อาจจะเป็นค่าจัดงานไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือไว้ส่วนหนึ่ง ในการนี้มันจะเหลือไว้ให้ลูกไปทำอย่างอื่นนะครับอาจจะเหลือไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าไม่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งทำเยอะยิ่งดี